ทุกคนในที่นี้นะคะมีอาชีพในฝันกันไหมคะ นี่คือพี่เสรีและลุงอิสระค่ะ ทั้งสองคนก็มีอาชีพในฝันที่อยากทำค่ะ และทั้งสองคนเป็นคนพิการค่ะ ทำไมเขาถึงต้องเลือกอาชีพอิสระล่ะคะ อาจจะเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของคนพิการ เท่านั้นที่ได้รับการศึกษาระดับมัธยมศึกษา และมีคุณวุฒิมากเพียงพอที่จะอยู่ในระบบแรงงาน หรืออีกกว่า ห้าแสน คนที่เหลือของคนพิการนะคะยังไม่ได้ทำงานในระบบ หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้าสู่ระบบการจ้างงานผ่านพรบสามสิบสามหรือว่าสามสิบสี่หรือสามสิบห้านะคะหรืออาจจะเพราะว่าที่เขาเลือกอาชีพอิสระเพราะเขาอยากทำงานใกล้บ้าน อยากพัฒนา ท้องถิ่นของตัวเอง หรืออาจจะลึกๆแล้วจริงๆเขาอาจจะแค่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักและสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเองค่ะ กลุ่มของเรานะคะมองว่าปัญหาค่ะเราแบ่งเป็นสามข้อด้วยกันคำถามที่หนึ่งค่ะคนพิการทำอะไรได้บ้างคำถามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนภายนอกถามคนพิการค่ะแต่คนพิการก็อาจจะถามตัวเองได้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำอะไรได้บ้างคำถามที่สองค่ะแล้วคนพิการที่มีศักยภาพเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน ทำไมเราถึงไม่เห็นหรือถ้าเขามีจริงๆแต่ว่าเราจะช่วยส่งเสริมหรือให้แสงให้พื้นที่เขาได้ยังไงและคำถามที่สามค่ะการที่ภาคธุรกิจจะลงทุนให้กับคนพิการนั้นเขาจะได้อะไรทั้งหมดเนี้ยค่ะมันอาจจะตอบโจทย์ เอ่อก้อนก้อนลึกที่สุดของก้อนภูเขาน้ำแข็งนะคะก็คือการก้าวข้ามการซึมซับความรู้สึกด้านลบของการตีตราทางสังคมหรือว่า inter, inter, internalized stigma นั่นเองค่ะนั่นก็คือคนรอบข้างเนี่ยตีกรอบคนพิการไว้ว่าทำอะไรไม่ได้ทำให้คนพิการอาจจะต้องซึมซับความรู้สึกนั้นทำให้สุดท้ายไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงของเราได้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดู solution กันนะครับว่าจากปัญหาเมื่อกี้เราจะแก้ยังไงในกลุ่มของเราเนี่ยสรุปกันได้ว่า solution แรกเนี่ยเราจะต้องบ่มเพาะความรู้ครับเพื่อเพิ่มมั่นใจเพิ่มความมั่นใจให้กับคนพิการครับสองคือเราต้องเปิดพื้นที่แสดงศักยภาพให้คนพิการครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการมองเห็นความสามารถสินค้าหรือบริการ รวมถึงเพิ่มเครือข่ายคนพิการ และยังเพิ่มพื้นที่แสดงความสามารถ เช่นอาจจะจัดงานเป็นงานแฟร์ขึ้นมานะครับและสุดท้ายเราจะเป็นเอ่อจะเป็นการเชื่อมโยงแนวร่วมครับจับคู่งานจับคู่ความต้องการและรวมกลุ่มการลงทุน เสริมแรงจูงใจผ่านมาตรามาตรา สามสิบห้า ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเราเรียกว่า D Ecosystem นะครับเราจะมี สาม D ด้วยกัน D แรกคือ disability นะครับ dis ที่เป็น T H I S และคำว่า ability ครับ D ที่ สอง คือ digital service ครับ และ D ที่ สาม คือ D D ครับ เรามาดูอันแรกนะครับ disability นะครับ เราเนี่ยจะมีการพัฒนาทักษะโดยการสร้าง fundamental soft skill ที่เป็นหลักสูตรนะครับ รวมถึง hard skill แล้วก็ management skill รวมถึง up skill re skill แล้วก็ new skill ให้แก่คนพิการครับในส่วนที่สองเนี่ยเราจะมี digital service ที่เป็น space เราสามารถคนพิการเนี่ยสามารถ up profile หรือว่า portfolio ต่างๆ หรือรวมถึง certificate ต่างๆ ที่เขาได้รับมาจากการพัฒนาทักษะ รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆ ลงไปในพื้นที่ตรงนี้ได้ แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่รวบรวมเหมือน role model ในการสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อไปครับ และส่วนสุดท้ายครับคือสิ่งดีๆนะครับก็คือ เอ่อคนพิการเนี่ยบางทีอาจจะต้องเอ่อการขายสินค้าอะไรต่างๆ เขาก็อาจสมัครอาจจะเสนอ สินการสินค้าเหล่านี้เข้าไปในแพลตฟอร์มนี้ได้ แล้วก็คนที่ร่วมลงทุนนะครับก็จะมีแต่ได้กับได้ครับ แล้วก็เป็นแหล่งให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาหาคนพิการหรือกลุ่มคนพิการทำงานด้วยครับ
ครับผมในส่วนที่เป็น social impact นะครับเราไม่ได้มองแค่ผู้พิการที่มีทางเลือกหรืออาชีพทางเลือกอย่างเดียว แต่เรามองถึงผู้พิการทั้งหมดครับ ซึ่งผู้พิการทั้งหมดเนี่ยครับเราก็ต้องการที่จะ up skill re skill แล้วก็ new skill เพื่อให้กับทุกคนนะครับได้มีทักษะความสามารถ แล้วก็แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่นะครับ รวมถึง space นะครับที่ทำให้เขาสามารถมีพื้นที่ในการแสดงออกนะครับ แล้วก็ opportunity นะครับจะต้องมี อ่าการอาขอโทษครับ มีการแสดงความสามารถ มีโอกาส มีงาน มีรายได้ รวมถึงอาชีพที่ยั่งยืนด้วยครับอ่าสไลด์ถัดไปครับ ส่วนอันนี้นะครับ เราแบ่งออกเป็น สอง เฟสนะครับ ในส่วนที่เป็น early stage ที่เป็น prototype นะครับ มี roundtable survey เพื่อให้เหมาะสมกับคนพิการมากที่สุดครับ มี incubator โปรแกรมเพื่อ up skill re skill ให้เหมาะสมกับผู้พิการทุกประเภทนะครับ รวมถึง role model เพื่อให้เห็นว่าความสามารถของแต่ละคนน่ะสามารถทำได้จริงนะครับ ส่วน long term อันเนี้ยอ่ะเราจะมองถึงในส่วนที่ survey มาก่อน เพื่อให้คนพิการทุกคนนะครับ รวมถึงกับทุกประเภทเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับผม
ค่ะเอ่อ Ecosystem จะทำให้เกิดอะไรบ้าง จะทำให้เพื่อนของเรานะคะ คุณมิตรพลอย คุณทอฟฟี่ ที่มีความสามารถ มีอาชีพอิสระ มีศักยภาพ ได้แสดงออกให้คนได้เห็น ทำให้กลุ่มฟาร์มเห็ดจากพายุศรีสะเกษและทางเอ่อ เอ่อ Blind Blind Theater ที่เป็นสถาบันศิลปะสำหรับคนพิการนะคะ มีโอกาสมีพื้นที่ที่จะให้คนพิการได้มาสร้าง Impact ร่วมกัน แล้วก็มีคนสนับสนุนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือที่เราได้จากวันนี้ค่ะ เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ในการหาโอกาสให้คนพิการได้ทำงานอิสระค่ะ แต่ว่าคุณเองก็เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ที่จะทำให้ฝันของคนพิการเป็นจริงค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่
ไม่แผ่วนะ แม้ว่าจะเดินทางมาถึงทีมสุดท้าย
ไม่แผ่ว ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฟังคอมเมนต์จาก commentator ของเราดีกว่านะครับ มีท่านไหนอยากคอมเมนต์อะไรไหมฮะ
ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะ
ครับ
ก็อันเนี้ยไม่พูดก็จะเงียบไป ไม่รู้เขาอุตส่าห์ให้มา ก็ สู้ต่อไป
ครับ
ตั้งใจทำทำไม่ได้นะ นะครับ ก็ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องของเด็กรุ่นใหม่นะ
อืม
เพียงแต่ว่า เติมหัวใจ เขาเรียกอะไร empathy นะ เข้าใจ
ครับ
อันนี้ยืมคำพูดของท่านชัชชาติมา เข้าเข้าอกเข้าใจคนพิการนะครับพอเราเข้าอกเข้าใจแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า เราต้องรู้สึกอะ I feel how you feel อะ
อืม
ไม่ใช่ I know how ใช่ไหมฮะเรารู้สึกได้
ครับ
ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้งานเราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเพราะมันเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเฉดสีมันเยอะเรื่องคนพิการนะครับความต่างมันเยอะนะครับ
อืม
ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านอื่นมีเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวขอ commentator แป๊บนึงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ได้ครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวแพลตฟอร์มก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ให้เขาได้ เอ่อเป็นเวทีให้เขาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในการที่จะแสดงความสามารถของเขา แต่ในขณะเดียวกันในระยะยาวเนี่ยผมก็มองเห็นภาพว่าเออเนี่ยเฮ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้เห็นภาพได้ว่าเออเฮ้ยเขามีความสามารถอะไรแล้วสามารถที่จะ push boundary ไปให้ไกลได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็เห็นภาพว่าเออเนี่ยระยะใกล้ระยะไกลเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้สิ่งเนี้ยมันไปได้ต่อเนื่องเนี่ยครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บอ่ะเมื่อ
commentator เท่านี้ใช่ไหมคะ มีเพิ่มเติมไหมไม่มีนะคะอ่ะเชิญด้านหลังได้เลยค่ะ
อ่ะไม่มีนะ
เมื่อกี้ยกมือกันเกรียวกราวทีเดียว
อ่ะท่านนี้ก่อนก็ได้ครับ
คุณพี่ด้านหน้าเสื้อสีขาวนะคะ ขอไมค์ด้วย
เอ่อ
น่าจะเป็นทางนู้นก่อนเหรอคะ
อ่ะทางนั้นก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ
ดีครับอ่าได้ยินนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่า ชื่อเจดนะครับก็ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมทุกๆทีมมากเลยนะครับที่เออระดมความคิดผลิตไอเดียกันจริงๆ
ครับ
เห็นทั้งเชิงนโยบาย เชิงการทำงานจริงในพื้นที่ แต่ว่าก็เป็น I wish แล้วก็เป็นความในใจของคนพิการคนหนึ่งแล้วกันนะครับว่า
ครับ
โอเคเราไม่ได้อยากทำงานในภาครัฐและภาคเอกชนที่เป็นบริษัทหรือองค์กร
ครับ
เราอยากทำงานในภาคสื่อสารมวลชนล่ะ
อืม
สื่อสารมวลชนมีพื้นที่มีช่องว่างให้เรามากน้อยแค่ไหนกันได้บ้าง เพราะฉะนั้นนะครับคำถามของผมเลยจะไม่ได้เป็นคำถามที่ถามทีม Hackathon ครับแต่อยากจะถามทุกคนนะที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ องค์กรและสื่อหลาย ๆ ช่องที่มาด้วยกันในวันนี้ครับว่า มันจะมีพื้นที่ช่องว่างมากน้อยแค่ไหนที่ให้คนพิการอย่างเราเนี่ยได้แสดงตัวตนและศักยภาพที่แท้จริงออกมา ไม่ได้แสดงเพียงแค่ภาพลักษณ์ของความตลกความสงสารหรือแรงบันดาลใจ
อืม
ยังไงก็ขออนุญาตฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงๆ ไทย พี บี เอส เราก็มีรายการหลายรายการทีเดียวนะคะ ที่ให้คนพิการได้มาเป็นพิธีกรด้วยนะคะ และในองค์กรเองก็มีพนักงานที่เป็นคนพิการเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ดีมากครับขอบคุณมากครับอ่ะ มีเมื่อสักครู่ทางนี้นะครับเดี๋ยวรอไมโครโฟนทางไหนก่อนนะฮะอ๋อทางข้างหลังก่อนใช่ไหมครับอ่ะเชิญครับเชิญครับ
ครับเอ่อสวัสดีครับก็คือว่าคือสิ่งที่อยากจะสอบถามในเรื่องของในเรื่องของการจัดจ้างงานในเรื่องของเอ่อการทำอาชีพอิสระอย่างเงี้ยครับจะสอบถามว่าในกรณีอย่างเงี้ยอ่าผู้พิการที่ต้องการทำตัวเนี้ยเขาต้องหาทุนมาจากที่ไหน ซึ่งทุนตัวเนี้ยเนี่ยมาจากหน่วยงานภาครัฐหรือเปล่า แต่ทำไมภาครัฐบอกว่าไม่มีเงิน
อ่า
แล้วทำไมเอ่อคุณถึง พยายามที่จะบอกว่าคือลดการส่งให้บริษัทเอ่อเอกชนเนี่ยลดการเอ่อส่งเงินเข้ากองทุน ทั้งที่กองทุนเนี่ยคือจะเป็นกองทุนที่สามารถเอาเงินตัวเนี้ยมามาทำให้ให้คนพิการนำเงินตัวเนี้ยมามาสร้างงานหรือมาประกอบอาชีพของเขาอิสระของเขาได้
ครับ อืม
เพื่อตอบสนองกับหัวข้อตัวตัวนี้นะครับแต่ถามว่าเอ่อมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้จากในในรูปในรูปของบริษัทที่ไม่ไม่สามไม่ไม่ต้องส่งกองทุนก็คือคุณสามารถเอาตัวนี้ไปจ้างเป็นมาตราสามสิบห้าเพื่อให้ผู้พิการทำงานเอ่อทำงานประกอบอาชีพอิสระได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องใช่
ครับ
แต่ว่าคราวนี้คือเอ่อผมจะพูดถึงในเรื่องของเอ่อจริงๆแล้วคือผมเป็นผู้พิการทางการเห็น
ครับ
คือผมจะเอ่อ อยากส่งข่าวส่งข้อความถึงนวัตกรรมนิดนึงว่าคือ ด้วยความที่นวัตกรรมเนี่ยเคยมีโครงการ ในในการเชื่อมโยงระหว่าง นวัตกรรมกับภาครัฐและก็ผู้พิการและในส่วนของการจ้างงานของภาครัฐมาตราสามสิบสามเนี่ยผมในในส่วนของผู้พิการทางการเห็นเนี่ยจะมี คือมีการฝึกสอนในเรื่องของการการการทำงานทางด้านการนวด ถือว่าเป็นเป็นมีจำนวนเยอะมาก คือผมเคยไปเจอที่จังหวัดของผมนะฮะก็คือในส่วนของเทศบาลเนี่ยเขามีหน่วยกองงานอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นในส่วนหนึ่งของสาธารณสุข คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีห้องนวดอยู่ด้วย ในในหน่วยกองงานนั้น แต่ทำไมทำไมนวัตกรรมนวัตกรรมสังคมถึงไม่สามารถที่จะทำเอาตำแหน่งงานที่อยู่ในห้องนวดตัวนี้ให้ผู้พิการทางการเห็นได้รับงานมาตราสามสิบสาม
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าตัวนี้
อ่ะ
ครอบคลุมไปถึงทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยแค่นี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อยากมีอะไร ตอบหน่อยไหมฮะประเด็นนี้
ครับ ได้ครับเอ่อก็ย้อนกลับไปที่คำถามเบื้องต้นนะครับว่ามันจำเป็นต้องใช้รายได้หรือว่าเอาเงินสนับสนุนจากทางส่วนไหนหรือเปล่า ซึ่งพอผมมองว่าคนทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถทำงานฟรีแลนซ์ได้ใช่ไหมครับแล้วทำไมคนพิการถึงจะมีงานฟรีแลนซ์ไม่ได้ ซึ่งงานฟรีแลนซ์ทุกคนสามารถนำเสนอตัวเองได้ สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้ แล้วก็เปิดให้กับทุกคนมาจ้างงานได้ครับ อันนี้คือขอขออนุญาตตอบแค่นี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีด้านหน้านะคะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ในฐานะองค์กรคนพิการนะคะ ก็อยากฝากสถานประกอบการว่าในกรณีที่จ้างงานคนพิการอย่าจ้างเราเพราะความสงสาร
ครับ
คนพิการทุกคนค่ะต้องการโอกาสและทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเขามีศักยภาพ เขามีความสามารถ เพียงแต่ว่างานน่ะให้เหมาะสมกับแต่ละความพิการ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากนำเสนอคือ
อืม
คนที่ช่วยทำให้คนพิการสามารถทำงานได้อย่างยั่งยืนคือ Job Coach
ครับ
ซึ่งก็อยากจะฝากว่า Job Coach เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ อาจจะเป็นผู้ปกครองเองเป็นอาสาสมัคร ที่ก็มีประสบการณ์เรื่องของงานที่คนพิการทำเขาสามารถแนะนำการทำงานของคนพิการได้และในขณะเดียวกัน ก็สามารถแนะนำสถานประกอบการได้ว่าถ้าเกิดมีคนพิการอยู่ในนั้นน่ะควรจะปฏิบัติต่อคนพิการยังไง ก็ฝากตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะจริงๆ
ครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนร่วมงานก็สำคัญนะคะสามารถเป็นพี่เลี้ยงได้ถ้าเปิดใจ
ใช่ฮะ
มีเพิ่มเติมไหมคะ เชิญค่ะ
อ่ะทางนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมนาราทิพย์นะครับจากโรงเรียนสาธิตมหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ก็จะบอกว่าใน <coughs> ในครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับที่ผมได้มาร่วมงานนี้ครับ ผมจะบอกว่าคนพิการนะครับในสถานศึกษาค่อนข้างห่างไกลกันมากเลยครับ เราอะเรียนรู้เรื่องของคนพิการเนี่ยในวิชาเช่น สิทธิมนุษยชนและวิชาพวกนี้ได้เรียนเพียงแค่ไม่กี่คาบเรียนเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วเด็กๆของผมเนี่ยนะฮะนักเรียนพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเด็กพิการเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าให้ ต้นน้ำเลยครับก็คือโรงเรียนนะครับประถมโรงเรียนมัธยมเนี่ยครับได้มีส่วนร่วมนะครับหรือแม้กระทั่งเด็กพิการได้มาเรียนโรงเรียนของเราจริงๆนะครับ
อืม อ่า
ให้เด็กๆปกติและเด็กพิการเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกัน
เรียนร่วมกันไปเลย
ให้รู้ให้เข้าใจกัน
ครับ อืมอืม
และเติบโตไปด้วยกัน
ครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยเด็กพิการและก็เด็กปกติถ้าโตขึ้นนะครับเป็นหัวหน้าหัวหน้างานในภาครัฐเอกชนเป็นผู้ประกอบการผมว่าเวลานั้นเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ต้องมีการช่วยเหลืออะไรกันบางอย่าง
อ่
อ่าคือทำ
แน่นอน และเป็น
า
ตั้งแต่เด็กนะฮะ
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ขอบคุณครับวันนี้ได้โอกาสที่ดีและโอกาสพวกนี้ผมในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์นะครับ
ครับ
ผมก็จะเอาไปถ่ายทอดให้เด็กปกติได้รู้ได้เข้าใจกับเด็กพิการมากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ